SHERBET พาเนี่ย
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปกินไอติมนะ
ยาย
พร้อมที่จะไปกินไอติมกันหรือยัง ไปเลยน้องเฌอเบ็ทเร็ว ไปนะคะ อันนี้ค่ะสองสาวนี้ก็จะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เออ แม่อูเห็นแล้วนี่ ไปนะ เด็กๆก็วิ่งไปแล้วนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ มากี่ครั้งก็ต้องกินทุกครั้งนะคะ เอารสไหนลูก เอารสไหนคะ
นั่นไงรถโอริโอนั่นน่ะ
โอริโอเหรอ
สมัครไปแล้วนะคะ
เอาไหนระดาเอาไหนลูก อุ้ยลูก อ่ะ เอาเหมือนเดิมเหรอ อ๋ออันนี้นะ เหมือนเดิม
ไม่ใช่อันนี้
เอาอันนี้นะคะ
มันได้เอา
เอาระดากินอันไหนคะลูก
เอาโอริโอ
ไหนโอริโอมันคืออยู่ตรงไหนอะ
อยู่นู่นค่ะ
Cookie and cream นะคะ
กินไหมคุกกี้
เอาเราเอาแบบไหนอะลูก
จะกินแบบเค้ก
โอเค โอเคค่ะ โอเค โอเคนะ ใส่ท็อปปิ้งด้วยนะ
กินอันไหน
นี่นะคะ ของน้องเฌอเบ็ทนะคะ
ในน้องเฌอเบ็ทกำลังมองท็อปปิ้งอยู่นะครับนี่
นี่นะคะ เด็กๆมาแย่งแม่อูเต็มเลย
ของตัวเองก็มีโอ้โหแย่งของแม่อูใหญ่เลย
แย่งของแม่อูใหญ่เลยแล้วระดาอร่อยไหมคะลูก ไม่ได้ค่ะ น้องเฌอเบ็ท
อย่าแย่งของแม่อูมาพ่อเอ็มถือให้
ไม่ให้ไม่ให้
มาพ่อเอ็มถือให้
ขอชิมหน่อยได้ไหม
โอ้ยเออ
อร่อยไหมคร
ได้เลย
ผมเลยกินแบบ slow มากเลย
ับ เฌอเบ็ทอร่อยไหมลูก อ้าว
โอ้ป้อนด้วยอ่ะ
อร่อยมาก
พ่อเอ็มนะ
เนี่ยหมามีโอริโอด้วย
ไม่เอาไม่เอาค่ะลูก
แล้วขอพ่อเอ็มกินบ้างในของแม่อู
เนี่ยค่ะเด็กๆก็มาเล่น มอนซ่อนผ้าพี่ออมเล็ตชวนระดาเล่นด้วยนะคะ เต้นกันสามคน ไปทุกคนไปได้แล้วเร็วไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวกันดีกว่าลูกเร็ว
แม่อูออมเล็ตเหลือเงินมาจากโรงเรียน
นะคะ
หกสิบห้าบาท
โอเคไปไป เด็กยักษ์นะคะ เด็กยักษ์ <laughs> สนุกไหมลูกเฌอเบ็ท รอพ่อเอ็มนะแล้วรอพ่อเอ็มพ่อเอ็มจะซื้อให้หรือเปล่าเนาะอยากได้ไหมคะ
มีเบรกด้วย
เหรอคะ อ่า
อันนี้น่าจะเป็นเบรกนะคะ
แล้วหนูเปิดไฟได้นะลูกระดา
ไม่ได้อะค่ะ
อ้าวเหรอ
จะเป็นเปิดได้คนเดียว
ดูของ
ออมเล็ตเป็น
เออ